เมื่อก่อนเราจะเข้าประตูนี้กัน มาร์คพี่ เอ้ยเดี๋ยวมึงมึงล่อไปก็ได้เดี๋ยวพี่เข้าเอง พี่ฝากระเบิดหน่อยได้ไหมกลัวไม่ไปไม่ถึง โอ้ยไอแพะไอแพะไอแพะประกอบไอแพะ
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยครับ กูเกือบตาย
เฮ้ยดาวดาวดาวประกอบเคาะหน้าต่างเล็งหน่อย
กูที่มันไม่ดาว
<laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งติดวิ่งติด
โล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 ให้โลให้โลให้
เคเคเค ผมส่องผมส่องประตูนี้ผมส่องประตูนี้ผมส่องประตูนี้
ดูลงหน้าพี่เอ๋
มันจะขวาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เบย์
โอ้ พี่เบโดนนาซีโดนนาซีโดนพี่เต้
ดาซีเชื้อไวรัสเชื้อไวรัส
มาทำเหี้ยละ ร้อยตายอยู่
เจอเอ้ยไอ้ตาเขาโดนจับไข่ป่ะ
ไม่โดนเลย
เฮ้ยเหรอ
นี่นี่นี่ตัว
เอ้ยเฮ้ยมิวมิว สมัยที่โดนจับเลยนะไม่ใช่แค่ให้เขาดู
วูพียิงได้เลยนะเนี่ยรู้เลยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างกำแพงเนี่ย สวยงาม <laughs> ไอ้เหี้ยพี่เบสโดนนาซีท่านพี่เบสโดนนาซี
เออ
เป็นยิวเลย
โดนแก๊สซ่าเลย
เอา
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเอาระเบิดไปอีกแล้วเอาระเบิดไปอีกแล้วเอาระเบิดไปอีกแล้วครับ อืม
เสียงเหี้ยอะไรไหมล่ะ
ไม่ได้อยู่ข้างบนหมดเลยครับโทษที ด้านแต่ด้านบนมีตัวหนึ่งแน่ๆ
ในซ้ายตอนแรก
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย
ไปละคุณหมอ
โอ้เด้งป่า
อ่า
โอ้ไม่สำเร็จไม่สามารถจัดการเขาได้
กูแม่งหลงทิศเฉยเลยเฮีย
บ้าไปแล้ว ปืนนี้มันบ้าไปแล้วข้างบนมาพี่ เฮ้ยผมลืมติดแกดเจิตว่ะ
เอ้าเหี้ยกูยิงไม่ติด F กดไม่ติด
เจอคนพอดีโหเมื่อกี้ทามมิ่ง ปินก้า
ฟินก้าตายแล้ว
มันไลออนแล้วแหละวิ่งเข้าซ้ายครับไป
อามารู อามารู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 
เนี้ยเนี้ยเนี้ย
เอาวะเล็ก
เรียกว่าเฮีย ใช่เอามาดูเอามาดูเจอเลยพี่ด้านล่างซ้ายก็มี
โอ้ย
เอ้าเหี้ยตาย
ไม่ใช่ตายแล้วไอ้เหี้ยแก้ม ไหนวะ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ไม่ได้ กูเจอแล้วไอ้เหี้ยอยู่หน้าต่างหน้าต่างนู้น ไกลมากแก้มจดกันไม่ถึง
ไอสัตว์ช็อตกันระยะไกลมึงอยากเปล่าไอ้เหี้ย
เออ
ไม่น่าเล่นเลยไอ้สัตว์
เรียบร้อยเรียบร้อย
กูเล่นไอ้เหี้ยเอ้ยสอนมาหมดจะแพ้หมดไอ้สัตว์
ได้เปรียบอยู่ได้ดีได้เปรียบอยู่
เขาอยู่ไหนอะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อยู่ไหนอะ
นี่ไงยังยิงอยู่เลย
โอ้พี่มาคร่าวๆให้หน่อยได้ไหม
แพ้นะ
เอ๊ะต่างหน้าต่าง อิดบล็อกอิดบล็อกสีส้ม
โอ้ย
นี่ไงไอ้สัส
ไม่เข้า
นี่ไง
เอ้ยไม่มีเลย
กูอยากได้เกาะอ่ะ อยากได้เกาะมันอ่ะไม่ไหวละ อยากได้เกาะ
โอ้ โอ้อยู่ห้องนี้
อุ้ยเฮ้ยเอ้ยแมง
นี่ไงอยากได้เกาะไอ้สัสมาเกาะ
แมงวางรอผมอ่ะ
ตัวสุดท้ายอยู่อยู่ site site ระเบิดอะเอออยู่ระเบิดอยู่ระเบิดอยู่ระเบิดแล้วอยู่ระเบิดไอ้แก้มขวาขวาขวา
เว้ยระเบิดไปได้
เออ ล่าสุดอยู่ตรงนั้นนะ ห้องน้ำเปล่าห้องน้ำเปล่า
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> นั่นแหละเพื่อน
โอ้ โหเซเลย
เชียร์มีเช็คด้วยมีเช็คมีเช็ค
เช็คอยู่ห้องน้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตา ตาฝาดตาฝาดเลยมองไม่เห็นแบบเฮ้ยใช่ปะวะเอ้ยเดี๋ยวถามถามจริงๆแบบซีโร่นี่เขามีตัวตนจริงๆบนโลกไหมหรือว่าแค่เป็นแบบตัวละครในเกมของ
มีดิ มันเป็นเร็วๆอ่ะ
ใช่เหรอ ตัวละครจริงๆอะนะแบบแบบจริงๆเลยนะ
มีพี่
ในจินตนาการประกอบอะ
มันมีพี่เอกเขาสอนผมทุกอย่างนะ
เจ็บเจ็บ เจ็บปีเจ็บปี
จริงแล้วก่อนอันนี้ผมก็เป็นหน่วยซิลนะพี่
ใคร
นี่ความลับของรัฐบาลนะครับ
ไอ้ตอน เรียนยังไม่จบม
ใคร
หก เลยเฮียเป็นหน่วยเชื่อ
ใคร
โคตรเก่งมึงอะ
ใครก่อนมึงยังดันพื้นไม่ได้เลยมึงบอกเป็นไวซิลขวาย
ยังดันพื้นไม่ได้เลยเฮ้ย
พี่ผมไม่ได้เป็นแบบการดันพื้นนะพี่
เมื่อก่อนยังวิด มึงยังวิดพื้นไม่ได้เลยเหรอ
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะดันมึงเป็นซิลไม่ได้หรอกเพื่อนพี่รุ่นพี่ที่เป็นซิลเขาก็ดันพื้นกันได้นะ
ผมดันแล้วโลกมันไอ้นี่ไงพี่โลกมันดันล่วงไปเลยอะ
ซิลที่วิดพื้นไม่ได้เป็นไง
พี่ก็พี่แล้วพี่ก็บูลลี่ผมอะ
ไม่ก็มึงบอกมึงเป็นซิลกูเลยบอกมึงจะเป็นซิลได้ยังไงในเมื่อมึงยังดันพื้นไม่ได้เลยเฮ้ยเจาะแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หลังเข้ากูบอกแล้ว
หลังแตกหลังแตก
กูบอกไปแล้วว่าหลังแตก
ยังยังยังไม่แตก
เยอะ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 
ลุงหลังเยอะปะ
โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงหัวแตกมึงหัวแตกมึงหัว
แตกแตกตัว
เอา
แตก
ไอ้เฮียพี่ผมส่งเป็นชาติแม่งไม่มา
<laughs> เสียงหลงเลยเสียงเสียงหลงเลย
กูบอกแล้วว่าเดี๋ยวเข้าหลังแน่ๆ กูจะเอาช่องนั้นไว้ดูไอ้เหี้ย
แก้มคานไอ้พี่เบสพี่คานมา
กูสาเลี้ยวไปทางนู้นแล้วมึงก็เดินหนีกูมาฝั่งนี้
หลัง
ทางไหนวะไหน
ไลออนไลออนลุงหลังหลัง
มืด
เร็วอึด
อึ๊บ มาแล้ว fake news พี่โทษที
ฮึบ
เนี่ยยิงเหี้ยอะไรวะไม่เจอสักคน
สรุปแล้วหลังเรา <laughs> สรุปแล้วหลังเรามีใช่ไหม
ไอ้กูไม่เห็นใครแล้วอ่ะจะยิงอะไรอ่ะ มันเงียบนะ
เฮียเฮีย
นี่ไม่มีจริง
โอ้ย
ตัวสุดท้าย ซุ่มเลย
บันไดบันไดบันได
ก็ไม่มี ทราบ
เขาเวลากำลังตามไป
ตายครับเวลาตาย
รอด้วยครับรอด้วยรอด้วยรอด้วย
แล้ว หิวหิวไอ้แก้มตรงนี้
มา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 อยู่ไหนอยู่
ไปไป
เปล่าด้านซ้าย
ไหน
ไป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 
อยู่ไหนวะเหี้ย เอ้า ไม่เจอ
มันปีนขึ้นบันไดหรือไปเปล่า
ได้ไหนดีวะ
นี่ไงก็มึงเดินขึ้นเมื่อกี้มันมีบันไดอยู่นะเว้ยไม่รู้อ่ะ ตามอยู่แกไม่ต้องห่วงมึงตายเดี๋ยวกูซ้อน
ไอ้เหี้ยตามอะไรเหี้ยกันเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปในห้องเข้าไปในห้องเข้าไปในห้อง
เดี๋ยวเราเข้าสายก่อน โอ้โหลูกซองระยะไกล
อ้า ว
ไอ้เหี้ย หรือว่าลูกเสือหันมาไอ้เหี้ยออกมาซ้ายหมดเลย
เดินกันเดินกันเป็นไอ้เหี้ยไอ้รถไฟเลยแต่เด็กอนุบาลอะ
เอาใส่หมดแล้ว
มันต้องมีตัวมาไล่ผมตัวหนึ่งพี่
อะไร ใช่ใช่รู้รู้
ไอ้ shotgun shotgun แม่งห่วยมากเลยเวลายิงที่ราวบันไดเนี่ย
มึงยังบอกยังบอกดีอยู่แล้วเนี่ย
ดี
ปืนมันดีจังวะนี่
ดีมันดีจริงมันดีจริงดีปืนมันดีจริงแต่ว่าเมื่อกี้มันติดราวบันไดเยอะไปหน่อยพี่โทษทีถ้าเมื่อกี้มันไม่มีราวบันไดนะมันโดนไปแล้ว
ปืนมันดีจังวะ
มีสองเรื่อง
อืมไม่มีหรอกข้างบน เดินได้ไม่มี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 
อ่าเข้ามาเลยเขาสนใจผมอยู่เขาสนใจผมอยู่ ระวังระวังพี่เบสระวังนะพี่ยืนชิดไว้กันยืนชิดไว้กันมาแล้วมาแล้วมาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งโอ้ย พี่จ่อไปพี่จ่อไปผมดันให้ ดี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  ดี
ปล่อยมาเอาเคมอเอาเคมอดักให้มันให้มันตามมา
ดี ผมมาผม
อ๋อถ้ามันตามปล่อยมันตาม
พี่พี่ เข้าเลยเข้าเลยพี่เบสพี่เข้าเลยเข้าเลยมันโดนพิษตัวเองมัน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 เหม็นตัวเองคุ้มหน่อยคุ้มหน่อยล็อกล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตูประตูหน้าเออเออล็อก
คุมอยู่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 
อะไรอ่ะมึงมันกดอะไรของมึงอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
เรียบร้อยจบละจบ จบเอา
โอ้
ไอ้แก
ย
ม เฮ้ยเอ้ยแห้งช็อตฟิว ไอ้เหี้ยแบบสงสารแบบ <laughs> มันมันกดมันเป็นคนปาไอ้ไอ้นี่เองนะ แต่ว่าแบบเขาเรียกอะไรไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้อะด้วยความที่แบบเหม็นเองด้วยอ่ะเสียสงสาร
เออ เข้าไม่ได้
อยู่ตรงขวา
จีละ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 
โอ้ยมีโผล่มีโผล่
มีโผล่มาทางเดินอ่ะที่ยิง
อ่าอ่างั้นมึงก็หน้าที่มึงเลยอันเนี้ย
ไปไหนดีวะเรา
เข้าเลยไหมครับเร็วของพี่มัน
ไป
เห็นละ
เอเอไปก่อนเอเข้าก่อน
อุ้ยหลังเข้า
ยิงโดนได้ไงวะ
โอ้ยซ้ายครับ
โอ้โหเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
อ๋อกูรู้แล้วมันอยู่ไหน
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
มันอยู่นี่นี่เอง
เข้าได้ครับอยู่ขวา
อ๋อเจอแล้วอยู่นี่
ตายตายตาย
อีกตัวหนึ่ง
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว ให้มันคานออกมาหน่อย
โอ้โหเฮียขวาก็มีอ่ะ
ข้างขวามีไม่บอกเดี๋ยวยิงให้
อ๋อ
เข้าเลยพี่เบสวิ่งเลย มันเอาโล่นำอยู่แล้วแปดมันเลยพี่
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่วิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปเลยพี่แล้วก็วิ่งเข้าไปกดสวิตช์แต่มันอ่ะ
โอ้พอดีเลยกำลังจะกดเจอเลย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 มาลิก เออ กำลังจะกดไอ้เหี้ย
<laughs> ยางสดแม่งเลย ทอนดาวครับทอนดาวทอนดาว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าประตูเข้าประตูเข้าประตู
เคลียร์หน่อยเคลียร์ทอนให้หน่อยเคลียร์ทอนให้หน่อย
เอาโดนเฉย
บักอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ตัวท้ายอยู่กับผมเนี่ยใต้เท้า ใช่ปะวะ
เอาพ่อ
<laughs> ตาพอตา
เอาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ตาพอ แก้วแก้ว
ไอ้เหี้ยได้เอาพ่อมึงไงหลักที่ไม่โผล่มาข้างล่างเลย
ในห้องในห้องในห้อง
ไอ้เชี่ยโคตรเอา
เฮ้ย เฮ้ยโปแน่เลยโปแน่เลย
โปโปโป เฮ้ยโปจริงโปเหี้ยโป
อุ้ย
เนี่ยไม่เห็น
ไอ้เหี้ยอยู่
กูเห็นแล้วกูกูแต่กูไม่ทักไอ้สัส โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตีน้องอยู่กับปกรณ์อีกตัวหนึ่งปกรณ์จัดตัวสุดท้ายด้วยปืนพกคมคมอย่างนี้ ยิงไม่โดนยิงไม่โดน เอาเรื่องเอาเรื่องเอาดิเอาดิ ดูซิว่าปกรณ์จะได้เฉิด หรือแก้มจะได้เกิดกันแน่ เอาละครับเอาละฮะเอาละฮะที่ทำทำทำยืนเนียนทำยืนเนียนทำยืนเนียน ยืนเนียนยืนเนียน
ตัวปลอมตัวปลอม
<laughs>
ไม่เข้าเหรอ
ทำอะไรของมันอยู่วะมันทำอะไรอ่ะคือทำอะไรอ่ะ
ทำเหี้ยวะ
เขาพยายามทำอะไรอ่ะ
งงอ่ะ เออ งงกับเขาอยู่นะ